ความทุกข์ในนรกเป็นเรื่องที่ถูกอธิบายไว้ในหลายศาสนาและตำราโดยทั่วไปแล้วนรกถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่มีแต่ความทุกข์ทรมานและเป็นผลมาจากการกระทำที่ไม่ดีในชีวิตที่ผ่านมา ความทุกข์ในนรกตามพุทธศาสนา ในพุทธศาสนานรกเป็นหนึ่งในอบายภูมิสี่ประเภท ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับผู้ที่ทำกรรมชั่วทางกายวาจาและใจโดยเรียงจากน้อยไปมากได้แก่ นรกขุมที่1ถึง8นรกใหญ่8ขุมแต่ละขุมมีความทุกข์ทรมานแตกต่างกันไปเช่นนรกขุมที่1สัญชีวนรกสัตว์นรกจะมีอายุประมาณ500ปีนรกเทียบกับปีของมนุษย์แล้ว1วันของนรกขุมนี้เท่ากับ9ล้านปีของมนุษย์ อเวจีมหานรกเป็นนรกขุมที่8และเป็นขุมที่ทุกข์ทรมานมากที่สุดสัตว์นรกในขุมนี้จะถูกลงโทษอย่างแสนสาหัสและมีอายุยาวนานถึง1อันตรกัป ความทุกข์ในนรกที่ถูกอธิบายไว้ ถูกหอกแทงวันละ300เล่มซึ่งเทียบกับทุกข์ในมหานรกแล้วเท่ากับก้อนหินเล็กๆก้อนหนึ่งแต่ทุกข์ในมหานรกมีปริมาณมากเหมือนเขาพระสุเมรุทีเดียว ถูกไฟเผาไม่ร้องโหยหวนด้วยความทุกข์ทรมาน ถูกนายนิรยาบาลทรมานด้วยวิธีต่างๆเช่นถูกตรึงไว้กับเหลาเหล็กที่ลุกโพลงไปด้วยไฟนรก ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานตามกรรมที่ทำไว้